วันนี้ ความเซียนนะความเซียนโดยแท้ๆเลย ตอนแรกนะจะไปลำปะทาว ตื่น
ชัยภูมินะ
ใช่ภูมิ ตื่นมาตี 4 นาฬิกาไม่ปลุก ลำแชะก็พอแล้วพี่
ถ้าไปแล้วจะสายเนาะ
สายมันใช่
ก็เลยมาใกล้ๆเพราะลำปะทาว 160 โลใช่ไหม
น่าใช้เวลาเดินทางประมาณ2 ชั่วโมงครึ่ง
เพราะลากเรือนะมันจะขับเร็วมากไม่ได้
ใช่ ครับก็เลยมาลำแชะแทนนะฮะก็
ลดระยะทางครึ่งหนึ่ง
จะ
จาก160เหลือ85
ก็ยังดีฮะก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาลองดูแล้วนะว่ามีปลาหรือเปล่านะ
มาตกปลาอะไรให้ท่านผู้ชมดู
โอ้โห
ฮะคาดว่าคิดว่าในใจอ่ะจะมาตกปลาอะไร
ใจอะอยากตีปลาชะโด
นี่
อยากตีปลาคอกอยากตีชะโดแต่
ไงอุปกรณ์ตีปลาชะโด
ครับก็จะเป็นนะคัน จากค่ายบาลานซ์นะครับผมตัวนี้
นี่ present เอาขายของไงขายของหน่อย
จะเป็นโคนี่แอเกนะครับตัวเก่านะครับผม
นี่
12-25 ตัวนี้ยังไม่เป็นเอ็กคอร์สนะครับผม ก็เอาพอดีพี่บุญ
อันนี้เป็นคันผมเองแล้วครับ ให้ปุ้ยมันต่อช็อค
<laughs> พี่บุญใช้ ทีนี้ช็อคพี่บุญเหลืออยู่แค่นี้ครับเหมือนของเจ้าของครับ <laughs> สั้นเดี๋ยวผมเลยต่อเดี๋ยวต่อให้ใหม่
สั้น หรือถ้านั้นกรณีมันยังไม่ได้ใช้งานใช่ไหม
ช็อคก็จะเป็นตัวนี้ครับ
นี่ไง
40 ปอนด์ฮะ งานชะโดนะฮะก็
เอาอยู่แน่นอน
จริงๆก็30ก็พอแล้วพี่
เฮ้ยพี่ชอบของใหญ่หนักๆเพื่อโดนของใหญ่
ปลา <laughs> มันมีตัวใหญ่อะ
มีแต่ไม่รู้มันจะแดกเราเปล่า
<laughs> ก็เป็น ฟลูโรคาร์บอน 100% นะครับฟลูโรคาร์บอน 100% ตัวนี้จะแข็งๆนะฮะสาย40 ปอนด์ตัวนี้ชะโดนี่เอาอยู่แน่นอนครับ น่าจะไซส์6ไซส์7ไซส์8ก็น่าจะอยู่ครับ
แล้วสายเมน
สายเมนก็จะเป็น
นะโฆษณาหน่อย
สาย PE ก็จาก Balance เช่นกันนะถัก 8นะครับตัวนี้สายเก่าแล้ว
นี่ นี่
ไม่เบิก
ต้องมาเปลี่ยนให้นะ
ไม่เปลี่ยนสักที
เออ
<laughs> ผมก็ไม่มี <laughs> ผมก็ไม่มีนะพอดีมาเร่งด่วนก็เลยไม่ได้เอาเบิกอะไรมานะครับก็ยังใช้ตัวเก่าอยู่นะฮะแล้วสายนี่นานมากแล้วด้วยนะฮะเดี๋ยวเรามาดูมันจะยังใช้ได้หรือเปล่า
ไม่ดูแลเลยไม่ดูแลเลยเนี่ย คันนี้จะ โหเกือบ2 ปีแล้วนะปีกว่าแล้ว
ของผมเองก็ ตัวนี้ก็สายเก่านะใส่ในรอกนี่ตีทุกอย่างเหมือนกันตีทั้งเอาไปตีกระพงน้ำเช้าทั้งอะไรด้วยนะ โอ้ยนี่ตัวนี้คันตัวนี้ เอสเกเหมือนกันนะครับผม12 25เหมือนกันแต่เป็น X Cross ทั้งคันตัวนี้จะเพิ่มความแข็งแรงเหนียว เหนียวเพิ่มขึ้นมาอีกนะฮะ นี่ฮะไกด์เป็นสีรุ้งนะฮะสีรุ้งไม่ใช่ไทเทนะสีรุ้งนะฮะ วงไกด์นะครับ นี่ครับ ตัวด้ามก็จะเป็นด้ามเต็มเหมือนเดิมนะสายงานชะโดจะชอบนะฮะด้ามเต็มแต่บางท่านอาจจะชอบพุดเดิ้ล
พี่ยังไม่มีใช่ไหมคันนี้รุ่นใหม่
ไม่มีพี่
เออ
โอเคได้ครับ <laughs>
<laughs>
เดี๋ยวค่อยว่ากันนะ
แย่ง
<laughs> โอเคเดี๋ยวต่อช็อคให้พี่บุญก่อน
มึงไม่เอามาคันให้กูไม่ present ให้มึงนะ
<laughs> เนี่ยบังคั
นี่
บ
ครับเดี๋ยวต่อช็อคก่อน
โอเคครับเดี๋ยวขออนุญาตต่อช็อคให้พี่บุญก่อนหรือจะดูวิธีการต่อช็อค ก็ได้นะครับเดี๋ยวเอาสักนี้แล้วกัน
วิธีการ ท่านผู้ชมที่จะมาดูจะได้บางคนต่อไม่ค่อยเป็นจะได้มีความรู้
ครับผมตัวนี้จะเป็นการต่อมือนะก็วิธีต่อเสร็จแล้วมันก็จะแบบเป็น
ตัวอย่างให้ดูด้วยที่ต่อเสร็จแล้ว
ตัวนี้นะฮะอันนี้วิธีเห็นไหมชัดไหม
เห็นชัด
ชัดไหมเดี๋ยวนะ
ชัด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 
ชัดเนาะครับตัวนี้วิธีการต่อมือนะฮะอันนี้ไม่ใช้เครื่องนะครับก็จะใช้ไม่รู้เขาเรียกเงื่อนอะไรผมไปดูมาจากใน
นี่
YouTube เหมือนกัน
อ๋อ
ฝรั่ง ไปดูฝรั่งมา
ต่อเลยต่อเลย
ทวดอะไรก็ของมันก็ไม่รู้
ต่อแล้วไม่หลุดใช่ไหม เดี๋ยวต่อพี่หลุดอีกนะ
ตอนนั้นมันโดนน้ำมันพี่
อ๋อ
เอาใส่ลอกแล้วก็เลยอันนี้ไม่หลุดแน่นอน
มีการ วางยากันด้วยนะ
ตัวนี้นะครับก็เราก็จะดึงสายทบลงมานะฮะ ประมาณนี้นะครับแล้วก็ ใช้นิ้วโป้งนิ้วกลางยัดเข้าไปในรูนะฮะนิ้วนางนิ้วก้อยพันเอาไว้ นะฮะพันแบบนี้ไปก่อน
ใครดูไม่ทันก็ไปกดย้อนดูหลายรอบมา
ใช่ค่อยๆเอาแล้วกันนะทีนี้ ช่วงนี้จะเป็นช่วงปากกัดตีนถีบนะฮะ
จัดไป
แล้วก็สายช็อคนะฮะเรา วางลงนะครับวางลงหมุนล่าง ขึ้นบนหมุนล่างขึ้นบนหมุนบนนะฮะ ถ้าจำได้นะฮะหรือถ้าเห็นชัดนะฮะ ค่อยๆช้าๆสโลว์ดูก็ได้ครับ ไอ้รอบอันเนี้ย จะกี่รอบก็ได้ เอาตามความหมาน ไม่ได้เอาตามความมันจริงๆมันไม่ได้อยู่ ความแน่นเนี่ยมันไม่ได้อยู่ตรงที่เราถักยาวนะครับ สั้นๆก็อยู่ครับแต่มันอยู่ตอนที่เราดึงมัดนะเอาโอเคผมก็จะประมาณนี้นะครับ สักอันนี้กี่เซนเนี่ย5 เซนได้ไหม
ไหน
เนี่ย
มีถึง2
2 เซน
เซนเอง
ประมาณ2 เซนแล้วกัน แล้วก็จะปากกัดนะฮะ ทีนี้ ตรงเนี้ยดึง นะฮะใช้ ดึงอย่างนี้แน่นๆนะฮะ เสร็จแล้ว เราก็จะมา พับ มัดตรงนี้นะครับ ขึ้นบน นะฮะดึงก่อนหนึ่งดอกนะฮะแล้วก็ดึง อยู่ปะเนี่ย
อ้าว
อันหนึ่ง อ่ะ แล้วก็ดึงนะดึงตรงเนี้ยคือที่มันอยู่คือมันจะอยู่จากตรงนี้แหละเนี่ยตอนเนี้ยดึง ให้แน่นๆ เมื่อกี้ขึ้นบนนะครับอันนี้สอดไปข้างล่างแล้วก็เอา สาย PE ลงมาด้านจากข้างบนลงมาข้างล่างนะครับ แล้วก็ทีนี้ก็จะเป็นข้างบน แล้วก็ล่างขึ้นมานะทำสลับกันอย่างนี้ไปเรื่อยๆตามความ เหมาะสมหรือพอหรือความชอบนะฮะ จริงๆผมจะต่อให้มันยาวเท่ากันกับตัวนี้ ถักให้มันยาวเท่ากันกับตัวที่เราพัน มัดมาครั้งแรกนะฮะ ไปเรื่อยๆ ถ้าเป็นฝรั่งว่าแบบทวด <laughs> ผมไปดูคลิปไหนก็ไม่รู้จำไม่ได้ละ ท่านผู้ชม ลองไปกดหาดูนะครับวิธีการต่อสาย ช็อคลีดนะมันก็จะมีขึ้น มีทั้งคนไทยทั้งฝรั่งมีทั้งใช้เครื่องไม่ใช้เครื่องนะครับ ใช้เครื่องไม่หมายถึงบ๊อบบินนะฮะใช้บ๊อบบินแต่บ๊อบบินก็จะต่อแบบปูสวยมาก แต่เราไม่มีตังค์ซื้อบ๊อบบินนะครับ ก็ใช้มือต่อไปแล้วกันเนาะ โอเคจะประมาณนี้นะครับดึงแล้วก็ดึงย้ำย้ำเนี่ยนะฮะ ดูเห็นไหมชัดไหม
ครับ
ชัดอยู่เนาะโอเคทีนี้เราก็ตัด ตรงเนี้ย ตัดไอตัวสายช็อคนะฮะ ตัดเก็บ ให้มันเหลือน้อยๆก็พอไม่ต้องให้มันเหลือยาวมาก แล้วก็ถักอีกทีนึงเพื่อเก็บ
เก็บไป
ใช่ครับเพื่อให้มัน
เก็บไปชอบ ไม่สะดุด
ไม่สะดุดเรียบมาหากันก็เหมือนเดิมครับบนล่างบนล่างถักแบบนี้เหมือนกัน บนล่างกระแทกนิดนึงฮะต้องกระแทกฮะเราชอบกระแทก บนล่างบนล่างความยาว ก็เอาให้มันสัก พอๆกับที่เราถักขึ้นมาแล้วกัน มันจะได้ดูสวยงามไม่มีแต่ไม่ได้ว่า ประโยชน์อะไรนะสวยงามแค่นั้นแหละแล้วก็ ให้มันเรียบร้อย อีกสักนิด อันนี้วิธีผมนะฮะแต่ท่านอื่นอาจ จะมีวิธีของ
การต่อมีแบบมีหลายอย่าง
หลายแบบใช่ครับมีทั้งแบบพับก็มี
เดี๋ยวว่างๆค่อยๆทยอยลงให้ดู
พี่บุญ ค่อยทำแบบของพี่บุญให้ดูทีนี้ตอนสุดท้ายนะอันนี้เราถักขึ้นบนลงล่างฟึบขึ้นมาแล้วทีนี้ตอนจบเราสอดเข้าไปวนสองรอบนะครับฟึบ อีกรอบหนึ่งนะครับดึง แล้วก็ตัดเก็บปลาย แต่อย่าลืมนะฮะ ตรงนี้ให้
ลน
ใช่เก็บปลายมันนิดนึงครับเพราะว่าเดี๋ยวไม่งั้น เดี๋ยวมันหลุดเดี๋ยวมันแตกนะครับเดี๋ยวสายมันจะแตกออกนะฮะ นั่นไงลนมือตัวเองแล้ว ประมาณนี้อันนี้ก็เดี๋ยวเก็บอีกนิดนึง แล้วก็ลน เหมือนกันโอเคแค่นี้ครับผมเรียบร้อยแล้ว
นิ่ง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 นี่ครับ
ก็โอเคเนาะพอดูได้ไม่น่าเกลียดเนาะ
ได้
งานต่อมือนะครับไม่ใช้บ๊อบบิ้นฮะโอ้พี่บุญไม่ชอบยาว
เอาสั้นๆครับพี่ชอบสั้น
เอาแค่ไหน เอาชี้มาชี้มา
ไหนวะฟุตเดียวฟุตเดียวพอ
ฟุตเดียวเอาฟุตเดียวโอเคครับ พี่บุญเป็นคนไม่ชอบยาว
แต่ยาวไม่ใช่กระพุง
เฮ้ยใครโทรมาพี่แขกแน่นอนเลยแป๊บนึงนะครับสายรายงาน มาเจอคอกแล้วครับพี่เจอคอกไหมพี่ ยังลอยอยู่ตรงนี้อยู่เลยพี่ น่าจะไปดูปากคลองแหละก่อนพี่หรือจะไปไหนไปยอเลยไหมล่ะ ตรงไหนตรงไหนตรงไหนพี่ ตรงคำที่ลงเรือนี่นะ อ๋อโอเคพี่ครับเดี๋ยวแป๊บนึงต่อสายช็อคอยู่เดี๋ยวขับไปหาพี่ โอเคครับพอดีทีมงานนะฮะจากบาลานซ์เช่นกันนะพี่แขกนะฮะ เข้าไปดูหมายแล้วป๋าจิบป๋าจิบดี
นี่นะ
รีบมา แล้วอ่ะ
สวัสดีครับแซ่บในซอยโคราชมาแล้วครับผม วันนี้เดินทาง มาเขื่อน อะไรนะ <laughs> เอาลืมวันนี้เดินทางมาเขื่อนลำแชะครับอำเภอคอนบุรีโคราชครับจากโคราชมา85กิโลวันนี้มี buddy มาด้วยน้องปุ้ย
สวัสดีครับ
บาลานซ์นะฮะ <laughs> เรามาทำอะไรกันเนี่ย ฮะ
ปลาเลยพี่
ตกปลาตกปลาอะไรบอกท่านผู้ชมก่อน
ไม่รู้ เห็นปลาจริงๆอะเซียนมากเลยชะโดอะ
<laughs> เซียนชะโดนะ
แต่ตอนแรกจะไปนู่นด้วย ชัยภูมิ
ตอนแรกจะไปชัยภูมินะเขื่อนลำปะทาว ตื่นสายกันนะ
ตีสี่
ตั้ง ก็เลยเปลี่ยนแผนเลยมาลำแชะก่อนก็ ท่านโอ้ยจิบตัวยังใหญ่
โอ้โหมันอยู่นู่นว่ะพี่
เดี๋ยว
เดี๋ยวปล่อยเรือไหลไป
<laughs> ได้ เห็นปลาจิบครับว่าจะเข้าคลิปมาลืมหมดเลย <laughs> วันนี้ก็จะมาทำคลิปคอนเทนต์นะตกปลาชะโดครับให้ท่านผู้ชมได้ชมเพราะว่าปลาชะโดไม่ได้ตกนานแล้วมัวแต่ไปตกปลากดปลากระสูบอะไรไปเรื่อยนะ
เรื่อยเปื่อย
เรื่อยเปื่อยเรื่อยเปื่อยวันนี้ก็ มันตีใหญ่เลยนะของไม่ขายเลย โอ้โห
ไม่ขาย
เนี่ยปลาชะโดจิบเยอะมากครับตอนนี้เวลา 7 โมงเช้านะครับ ก็วันนี้มากัน2ลำครับกับพี่แขกนะ ลอยเรืออยู่ตรงนู้นครับ กับน้องปุ้ยอุปกรณ์ที่ใช้วันนี้ครับเป็นคัน
balance ครับ balance ครับ
บาลานซ์ขายของนะคันบาลานซ์นะ คนนี้เอ็กเกตครับ weight เท่าไหร่วะ
12 25 ครับ
12-25 สาย PE 3นะครับจากบาลานซ์แล้วก็ช็อคหน้า40 ปอนด์จากบาลานซ์นะครับผม
กิฟด้วยกิฟด้วย
gripper
กิฟ
อ๋อ grip มันเรียกว่า gripper
จาก Balance เช่นกัน
grip นี่ฮะ grip ไปไกลเนี่ย <laughs> grip เนี่ยปลายสายนะครับ จากบาลานซ์นะ ชื่ออะไรนะ
โปรสแนป
โปรสแนปนะโปรสแนป
เดี๋ยววันนี้
ผู้สนับสนุนอย่างเป็นทางการนะบาลานซ์นี่บาลานซ์บาลานซ์นี่บาลานซ์เนี่ยนี่นะมีบาลานซ์บาลานซ์แท็กเคิลนะมีที่เสื้อนะ
ร้านค้า ท่านใดสนใจ ติดต่อทักเฟซมาได้นะครับ ปุ้ยบาลานซ์แท็คเคิลนะ
เดี๋ยว
เบอร์โทรนะ
เบอร์โทรขายของหน่อย ครับ
0847144447
นี่โหชอบ
add แล้วไลน์เด้ง หรือเฟซก็ได้ครับแล้วทักมาเลยครับ
นี่จัดไป สายบาลานซ์นะ สายเหนียวสายดี ราคาไม่แรงฮะจับต้องได้ครับทุกชนชั้นเลยนะ <laughs> ผมใช้ประจำใช้ตั้งแต่ยังไม่ได้เป็นสปอนเซอร์ให้ผมนะ <laughs> ตอนนี้เมื่อก่อนซื้อใช้เองนะเดี๋ยวเป็นสปอนเซอร์ให้ผมไม่ต้องซื้อนะแต่รู้สึกมันไม่ค่อยสนับสนุนเท่าไหร่เลยช่วงนี้เดี๋ยวไม่ present ให้แม่มเลย <laughs> มัวแต่ไปทำอะไรอยู่ไม่รู้นะ
ครับพี่ผีผิวหน้าของมันพี่
มาครับเดี๋ยวเรามา ดูผมกับน้องปุ้ยครับตกปลาชะโดว่าวันนี้
แล้วมันก็ขึ้นตรงนี้ก็ขึ้นเยอะนะพี่
จะรอดแห้วหรือเปล่า บึ้ม เจอปลาแต้มปลาแต้ม
โอ้โห
ก็ ใช้เหยื่อดำลึกแต่เช้าเลยนะมีจิบตีปลาจิบครับตอนนี้มีปลาชะโดจิบ ก็ถี่พอสมควรนะครับ ที่สำคัญก็ ปลามีแน่นอนครับแถวนี้แต่ว่า <laughs> จะเอาตัวขึ้นมาได้หรือเปล่ากันนั่นแหละครับ
จะกัดหรือเปล่า โอ้โหมันตื่นเว้ย
โอ้โห จิบท้ายเรือเลยครับ ไป มึง หมายแรกโดนเนี่ยโอ้โหโคตรฮาเลยนะ
มัน ผมไปตีที่
ท่านผู้ชมครับจิบ คันละเวิร์กเลยนะ
ไอ หนองปลาไหลมามัน
ตัวนี้ก็สูบ
กัดดีมากเพราะว่าแต่ปลามันไซส์เล็ก
เหมือนกระตุก
แต่ชะโดมันจะไซส์ไม่ใหญ่ที่หนองปลาไหล ติดดินเหรอ
โต๊ะ 9ติดบ่
งั้นก็ 8ดิ
ตัว8พอที่ตัว9ถึงพื้น
มันน่าจะไม่ถึงหรอกพี่หญ้ามันสูงหรือเปล่าต้น
ยากมันลอยเพราะแถวนี้มันเนินมันเยอะ
ใช่
นี่ไงข้างหน้านี่
โอ้ยชิบหาย
อีกข้างเลยครับ มีสักดอกนะนู่นข้างหน้าอีกปลายคัน โอ้โหระวักเลยครับจิบกันระวักเลยครับ
โอ้รีบก็จะเป็นอย่างนี้แหละครับ ใช้เบสนะฮะฟู่ครับ สักพักผมก็จะเปลี่ยนเป็นปลั๊กแล้วครับ เปอร์เซ็นต์กัดปลั๊กน่าจะ ดีกว่านะครับ แต่เราอยากได้ feel กัดผิวน้ำเฉยๆนะฮะ
มันเสียงนะข้างในลูกโอ้ยเป็นว่าเล่นเลย
โอ้ ตีไม่ถึง
โอ้ยหางน้ำใหญ่นะมัน จะได้เลย โอ้ติดกิ่งไม้
โอ้ยหลัง ไม่ต้องไม่ทันแล้วไปเลยไปเลย ขึ้นหน้าแล้ว
โอ้ลังเลหมดแล้วครับตอนนี้
ตอนนี้ต้องเลือกตัวที่มันขึ้นเห็นจะๆนะฮะชัดๆดีกว่านะครับ
เนียนๆหน่อยนะ โอ้ได้ขึ้น
เปอร์เซ็นต์
แถวนี้มีปลาจิบตอนเช้านะจิบค่อนข้างเยอะนะครับแถวเนี้ย ที่สำคัญครับ <laughs> ต้องเอาตัวให้ได้นะ จะได้มาโชว์ให้ท่านผู้ชมได้ชมไง ไม่เห็นว่าตกปลาชะโดนานแล้วครับ
พี่บุญโดนแล้วครับ คอกครับ
โอ้
สวยสวยสวย
ยติดอะไรวะเนี่ย
เอาแล้ว
ติดอะไรแล้ว
ตามไป เร็วเร็ว อยู่ไหมเนี่ย
เกี่ยวอยู่เราไปพันต่อมาให้
อยู่ไหม ปลา
หลุดแล้ว
ฮะ
หลุด
โอ้
นิ่งไปแล้ว
ใช่
โอ้โห
จอดตรงปิกอัพอะหน้าปิกอัพก็เลย
โอ้เห็นไหมครับท่านผู้ชม
สวิงมีไหมครับ
โอ้ไม่มีสวิงเรือมาครับ
ทำยังไงครับ
โอ้ติดเงี้ยเดี๋ยวปะวะ โอ้
แล้วก็เดินกลับหลังเด้อรถอยู่ข้างหลัง เดี๋ยวพี่ เดี๋ยว พี่จะเอาปลาขึ้นยังไงครับ จะเอาปลาขึ้นยังไงครับ
โอ้ ดู
มีครับมีครับ
ดู ไง
หลุดไปแล้วนะฮะหนึ่งดอกนะเมื่อกี้
มีจะหลุยป่ะเนี่ย สวิงไม่ได้มา
ไม่หลุด อุ้ยทะลุ เลี้ยวซ้าย
อุ้ยเฮ้ยมันจับพี่ดิ
นี่เปิดโอกาสให้ตีนะพอดีสายเข้า
ว้าว ดู
ถ้าไม่งั้นนะเรียบร้อยผมไปแล้วนะฮะ
ดู ดูไงครับ
ไซปลาครับดูไซปลา ที่นี่
ลำแชะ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 โอ้โหดูตัวคนหนัก มันกิโลตัวเนี้ยดู
น่าจะไซส์5ได้ครับตัวนี้นะฮะ
ติดเงี้ยงเดียวเลยสวิงก็เร็วมา
โอ้ยทะลุเนี่ยเห็นไหม
แต่มันทะลุไงทะลุมุมปากเนี่ยโอ้โห
มันทะลุ ทะลุ
โต9ตีลิตโต้8มา ไป
ตีลิโต้8ไม่ถึงปลานะ
ถึงป่า
แต่นี้มันน้ำมันไม่ลึกเนาะ
ดูตัว โอ้
ชะโด
ชะโดลำแชะ
แห่งโคราชนะครับ ก็มีตัวนะครับผม
อีกคันนะ present นะ
ยกมาหน่อยดูขอดูคันหน่อยฮะ
นี่
action เป็นไงครับ
โอ้
สับปลามันมากนะฮะ
นี่ดู
นี่นะครับคัน
นะ
จากบาลานซ์นะฮะ
สายด้วยสายด้วย
โคนี่แอคเกต1225 สาย
นี่สายด้วย
PE 3นะฮะจากบาลานซ์เช่นกัน
ขายของกันใหญ่
ช็อกหน้าก็บาลานซ์ใครต่อวะ
มึงต่อไงต่อไง
โอ้โหก็สวยเลยว่ะ <laughs> ก็ สำเร็จไปนะครับวันนี้ของพี่บูลเหลือของผมครับ <laughs> กัดพี่บูล2รอบด้วยรอบแรกหลุดนะเพราะว่ามันวิ่งไปพัน
รอดแล้วนะฮะดูตัว มอง
ตะข่ายมองใต้น้ำ
ตัว ยอดเลย
นี่
ไม่เจอกันนานนะบอกว่า เปิดคลิปมาบอกว่าจะไม่จะหาตัวเจอเปล่าเนี่ยเอาจนได้นะ
เจอแล้ว
ปุ้ย โอ้โห มันตึงมือนะน้องปุ้ย
จ้า
นะตึงมือนะนี่สองรอบเลยยังอยากมากัดพี่อีกดูดิโอ้โห
รู้จ้า รู้อยู่หรอก โอ้ก็เมื่อกี้ไม่ได้ตีโทรศัพท์เข้า
ดิ สวิงก็เรือมาเสียวแดกจริงเลย
เป็นไงล่ะยกเลย
มันติดดีมันทะลุไง
ทะลุครับเลยยกได้
โอ้ไซส์นี้ก็ประมาณ
5 โลครับ
ไม่ถึงหรอกประมาณ4 โล
เฮ้ยได้อยู่
โอ้บวกเพิ่มไปก่อนนะ
<laughs> ใหญ่ไว้ก่อน
ก็4 โล4 โลกว่า5
ครับ
โลไม่เกิน5 โลเต็มที่ระหว่าง4 ถึง 5 โลนะ ดู ยอดเลย นี่ น้ำหนึ่งน้ำหนึ่ง โอ้ย ปลดล็อกปลดล็อกยังไงปุ้ยช่างถ่ายภาพ
เป็นตากล้องครับวันนี้เป็นตากล้อง
เลยโอ้ยอยากรู้ความรู้สึกพี่ไหม
ไม่อยาก
ฮะ เวลาโดนชะโดตัวใหญ่ๆมันกัดจะรู้สึกไงมัน
2 ปีแล้ว
โอ้โหใจมันจะเต้นตุ๊บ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 เลยนะ
3 ปีแล้ว 2 ปีแล้วไม่โดนเนี่ย
คันก็ดีนะนี่ balance balance นี่เห็นไหม บอกแล้วเนี่ยมาได้ผลงานแน่นอนในคัน balance เนี่ยคนนี้แอคเกสนะครับนี่ครับนี่ตัวนี้ ตัวนี้ดิตัวหมาเลยเยอะนี่ ทีแรกลงสีทองไปกัดแล้วนะผมกลัวมันจำสีได้กลัวมันจำแสงสว่างได้นะผมก็เลยเปลี่ยนสีเอาสีเขียวๆที่มันทึบลงไปหน่อย <laughs> ลงไปสองสามไม้โดนเลย
แม่ง ของผมไม่ทึบมั้งสีดำย่ำเลยเนี่ยแม่งไม่แดก แล้วจังหวะเมื่อกี้สายเข้าครับ
ตอนนี้ก็11 โมง
ไปเดี๋ยวเรา
หิวข้าวไหมหิวข้าวเช้า
นู่นไปหาพี่แขกแถวนู้นเลยกิน
เฮ้ยกินข้าวก่อนว่า
ตรงไหนก็นั่นแหละไปกินแถวนั้น
เฮ้ยโอ้ย
ได้ตีปลาด้วย
ไม่หิวเหรอ
มีหิวแล้ว
<laughs> ไปครับตอนนี้เดี๋ยวไปหาตัวต่อไปครับเผื่อจะมีตัวต่อไปท่านผู้ชมได้ชมกันนะไปครับติดตามตอนต่อไปฮะเผื่อจะมีของใหญ่ๆครับ ไป พี่มาลองสูบทำไมเนี่ย
นอนดิพี่ร้อนขนาดนี้อยู่ทำไม
<laughs> หิวข้าว เดี๋ยวเรามาหาร่มนะกินข้าวกันก่อนครับ มาแล้วพี่แขกมาแล้ว เดี๋ยวลานี่ครับมาหลบแดดกันกินข้าวกลางวันกันก่อนครับเวลาอาหารกลางวันนะ
อาหารเช้า
อาหารเช้าแต่กินกลางวันไง
ได้
ผูกเรืออะไรครับเนี่ยครับใต้ลงสูบ ล่มๆเลยเนี่ย
วันนี้ไม่ได้ทำข้าวเลย
ผูกใต้ลงสูบนะครับ
วันนี้ไม่มีเมนู
ล่มๆเลยวันนี้ไม่ได้ทำข้าวครับท่านผู้ชม
กับข้าวซื้อ
นี่อุดหนุนอะไรชาวบ้านท้องถิ่นอุดหนุนชาวบ้านท้องถิ่นครับ
ได้
<laughs> พื้นที่ ข้าวผูกเรือกินข้าวกัน ครับ แกงขี้เหล็กมันนอกเป็นไงแกงขี้เหล็ก แซ่บบ่ แกงขี้เหล็กเหมือนขี้ควายเลยเนาะ <laughs> ดู
อืม อร่อยอร่อยอร่อย
เนี่ย บ้านๆเนี่ยอร่อยเลยนี่ครับกินข้าวกันครับท่านผู้ชม กินข้าวอิ่มแล้วพอมีแรงไหม พอมีแรงจะสู้รบปรบมือรอบบ่ายไหม
ดูก่อนดูก่อน
อะไรครับดูท่านผู้ชมดู <laughs> โน่น ไม้นะครับโน่นครับนี่ มืดไม้ครับ
ที่น่ะ
คลื่นเริ่มมานะครับ คลื่นเริ่มแรง แล้วเราจะรอดกันไหมเนี่ยท่านผู้ชมนี่ครับ การมาทำคลิป ตกปลาทำไมธรรมชาตินะครับนี่ครับอุปสรรคนะครับนี่ ลมฝนครับ แล้วที่สำคัญฟ้านะน่ากลัวมากเลยแต่นี้มันยังไม่ผ่ายังไม่ร้องยังไม่ผ่า เดี๋ยวดูถ้า เราต้องเลาะๆอยู่แถวนี้ก่อนถ้าไม่เข้าท่าเราหนีหลบไปใต้ลำสูบมันนี่ โอ้อย่างทะเล ดูครับท่านผู้ชม
เนี่ยเรามาได้สองได้หลาย
ดูคลื่น
feel
ตอนถ่ายดูไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะแต่จริงๆมันคลื่นมันสูงมากครับ คลื่นมันสูงจริงครับแรงนะครับเนี่ยต้องมา จอดหลบอยู่ในอ่าว บอกแล้วอย่าออกมาจากโรงสูบดิห้าวนะเนี่ย
ใหญ่
ฝนก็มามืด ต้องมาหลบอยู่ตรงนี้ตรงนี้ก็ไม่มีที่ร่มหลบเลยนะตัวนู้นลงขาวโพลนไปแล้วครับ
โอนครับ
โดน
ผิวน้ำนะครับรอดแล้วเว้ย
รอด แล้ว ดูไหน จะว่านี่ครับผมก็โดนครับโดนพร้อมกันเลยครับนี่ผมโดนอยู่นะครับเนี่ยเห็นไหมครับคันเนี่ยโอ้
คาสายเอา
ผมก็โดนนะครับไม่ได้ตั้งกล้องครับฝนมันลงโอ้
มา
อันนี้นะปุ้ยไทยจับกล้องดีๆ
เนี่ย
เดี๋ยวซ้ายออกก่อน
เอาลมพัดนะครับพอดีลมพัดนี่ของเขา
นี่ดู
นี
โอ้ย่ นี่โอ้โห
โอ้อันนี้จิ๋วอ่ะ
โลกว่านี่ เฮ้ยไปถ่ายนี่กล้องอ่ะ
จะดูกัดผิวน้ำครับลำแชะนะ
โอ้โหโคตรมันอ่ะ
กัดบุฟเฟ่นะเมื่อกี้แบบกัดดีมาก
โดนคู่เลยครับโอ้โดนคู่เลยครับนี่ เฮ้ยจะหลุดแล้ว
เอาดิ อ๋อยกมา
สองสามโอ้ยโอ้โหดู เดี๋ยว
เออระวังกองเหยื่อ
ไอ้เจ้าพ่อเดียวกันเลยเนาะ
ใช่พี่เดินไกลหน่อย โอ้ยเข้าตาไม่หลุดหรอก
นี่ครับโอ้ยเย้ โดนนะตัวที่สองแล้วนะปุ้ย
เอาผมรอดแล้วแหละพอแล้ว
โอ้กัดผิวน้ำโคตรมัน
แบบบุฟเฟ่เลยครับเมื่อกี้ตุ้มตั้มตุ้มตั้มยังกับกระพงเลย
กัดหลายทีนะเดี๋ยวตั้งกล้องอยู่ตอนนี้ฝนมันลงฮะเลยไม่ได้ตั้งกล้องครับ มาสองแต้มครับวันนี้ ยาก โชว์ปลาคู่เลยปลาคู่โอ้โห นี่
น้ำอะกัดโคตรมันเลยเมื่อกี้บุฟเฟ่เลยตุ้มตั้มตุ้มตั้มเลย
นี่พี่แขกเร่งใหญ่เลยเร่งฝีมือใหญ่เลย
โอเคครับไซส์ถึงจะ
มาเดี๋ยว โลกว่า
นี่โลกว่ากับ2 โล โอเคอยู่ครับผม
นี่
พอได้มันพอได้มัน
แต่ยา
รอดแล้วเว้ย
ครับตอนนี้เวลา 5 โมงเย็นแล้วนะครับ หลังจากที่ หลบฝนไหมนะครับฝนตกครับทั้งฝนทั้งลมเลยครับ
พรุ่งนี้ไปรับน้องแล้ว
ก็วันนี้ถือว่า
น่าภูมิใจไหม
ประสบผลสำเร็จนะ มี trophy นะปลาชะโดใหญ่ให้ท่านผู้ชมได้ชมกัน
ครับ
แล้วก็มีไซส์แว้นๆอีกหนึ่งตัวนะครับ น้องปุ้ยได้หนึ่งตัว วันนี้สรุปสกอร์นะ2-1นะ <laughs> นี่น้องปุ้ยอยู่ข้างหลัง
ได้ได้ได้เฮ้ย
<laughs> น้องปุ้ยอยู่ข้างหลัง
โอเคโอเคครับ
โอเคครับสำหรับเดี๋ยวคลิปนี้ต้องขอจบเพียงเท่านี้ก่อนครับ เดี๋ยวเรือขึ้นก่อนครับ เดี๋ยวฝนมันจะลงมาที
ทำไมครับ ทำไมครับ
แก้ตัวไหมแก้ตัวไหม <laughs> แก้ตัวเดี๋ยวจะไปแก้ผ้า
ผมยังไม่จบ
โอเคครับ
ค่ะ
คาใจ เดี๋ยวเจอคลิปหน้าครับผม คลิปนี้สวัสดีครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย